มึงมาของอะไรเยอะเยอะเยอะเลยนักหนาฮะ
อ้าวเฮ้ยมึงอะไรของมึงเนี่ย
เงินทองในซ่องโจรมึงเอามาทำไมเยอะแยะมากมายฮะ
อ้าว
แล้วทำไมต้องรุนแรงต้องมาโวยวายกระโชกโคกฮากอะไรเนี่ย
มันเอาไปบริจาควัดอะ
วัดไหนวัดไหน
ใช่
วัดแมนยูลิเวอร์พูล
กูเชียร์แมนยูนะกูฝากวัดด้วย
ไปถึงขอบสนามแล้วบัตร30,000ความใจถึงรู้ไหมเขาทำยังไง
ทำไง
ไม่เข้าไปดูนั่งดูทีวีหน้าขอบสนาม
อย่าไปเล่าเขาลุง
มันแพง มันแพง
ประกาศเด้อหัวหน้าชินกรบอกแล้วว่าคนดูคนไหนไม่กลับสยันสว่างหัวหน้าจะถอนงอกให้
บอก ล่วง ไอเบนชีผ้าชีปะขาวมึงล่วงเห็นได้ชีประดำเลยเนี่ย จัดการมาเลยจัดการมาเลย
นี่น้องทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ
ผมก็กำลังท่องขันนาค
ใช่หลานเลย
กับลุงอยู่ลุงกำลังพาท่องสวดมนต์
ท่องสวดมนต์
ใช่
นี่เองรู้หรือเปล่าว่าสถานะตอนนี้เราคืออะไร เราเป็นลูกเสือลูกโจร อาชีพของเราก็คือปล้นเขาไม่ใช่มานั่งท่องอะไรแบบนี้
หลานบอกเขาไปเลยเรานับถือพระบิดา
โอ้ยไอ้เวน
เอาแค่พระเจ้าที่เราอยู่ในวัดนี่ก็พอแล้วมั้ง
บอกว่าเราเอาขี้ขึ้นหิ้ง
โอ้ยไอ้เวนมึงนี่ไปใหญ่แล้วสอนตะหวานหลานสิ่งไม่ดี
เดี๋ยวร้านจัดการเอง
แม่
นี่พี่มานพ
ทำไม
ลิเกชินกรเล่นดีเด้อฝากไว้ด้วยเด้ออย่าลืมหาดอกไม้มิ่งเมืองเด้อ
ไอ้เวน ไอ้บ้อไอ้ปากหมาชินกรเล่นดีก็ต้องหาชินกรดิ
แต่ถ้าชินกรติดก็ลูกเป็ดปากแดงนะครับ
แม่ครับลูกเป็ดผมเป็นนักลิเกที่มาตรฐาน
โอ้พอบอกลูกเป็ดปากแบนในแมนเชียร์ใหญ่เชียร์น้อยเลยคุณคุกนี่
แม่ครับลูกเป็ดก็ไม่เท่าไรดอกไม้ก็ไม่เท่าไรอย่าลืมนะครับตอนนี้กำลังมาแรงสมยศลูกอ่างทองครับผม
อย่าไปดูผมไม่ชอบดูสมยศ
เอ้าทำไมอ่ะทำไม
เพราะว่าสมยศลูกดกโพด
อ้าวมึงรู้หรือเปล่าลูกดกเพราะอะไร
เอาเป็นว่า
ถ้ากูเป็นแม่ยกคณะสมยศกูขี้เกียจชนะให้เงินมัน
คณะไหนก็ดีหมด
ตอนแรกนี่เจ้าภาพเดินใจดีหาทีมงานชินกรมาเขาก็คัดทุกตัว
ครับผม
ขันทองเขาก็คัดมาสายันไอ้อัศนีเขาก็พี่โทยเขาก็คัดมานี่เขาก็คัดมาฉันก็คัดมา
คัดมาจากไหนเนี่ย
แต่ไอยุทธเขาไม่คัด
มึงก็รอแป๊บ
เขาดูไลฟ์สดอยู่นะเพื่อนคุณน่ะเพื่อนคุณเขาดูไลฟ์สดอยู่นะ
เนี่ย
เฮ้ยไอ้บุญนำ
สอนเลย
ที่พี่มาวันนี้พี่ต้องการให้เกมฝึกฝีไม้ลายมือ
แต่ผมไม่อยากจะฝึกผมไม่อยากเป็นเสือเป็นโจรนี่นะ
ใครไม่ฝึกพี่จะฟ้องพ่อ
อ้าว
ผมฝึกก็ได้พี่
เอา มา
มึงแข็งแข็งหน่อย
ให้มันเข้มแข็งหน่อยมันผิดด้านแล้ว
เฮ้ย
ก็มันไม่ฝึกอะมึงไปบังคับอะไรมันแล้ว
เอาให้มันจริงจัง เวลาที่เราไปปล้นไข่มาสถานการณ์จริงเราอาจจะตายก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วห้ามกระโปงกระเปียกให้มันเข้มแข็ง
ก็ได้แค่นี้แหละพี่
มา
มึงก็ต้องบอกหลาน
บอกแล้ว
บอกมันฟังไหมล่ะ
บอกให้มันไปธรรมะธรรมโม
มึงจะบ้าหรือไงซ่องโจรมันต้องฝึกเพลงดาบเพลงตัวต้องปล้น
จะปล้นบ้าอะไรล่ะตำรวจจะจับพวกมึงอ่ะ
แม่มึงก็กลัวไม่เข้าท่า
ต่อย
ไม่ต่อยพี่
ต่อยพี่
ผมไม่ต่อย
จะต่อยไม่ต่อย
ไม่ต่อย
โอ้ย ไม่ได้เรื่องมึงนี่ไม่สอน
พี่ นี่แกต่อยฉันจริงๆเลยเหรอ
ก็ต่อยจริงนะสิถ้าว่าในสนามแล้วเขาฆ่าเองไปแล้ว
ไหนแกบอกแค่ซ้อมไง
ซ้อมมันก็ต้องจริงจังเอามา
มึงแข็งแข็งหน่อยได้ไหม
เฮ้ยมันไม่ซ้อมมึงก็ปล่อยมันเถอะ
โอ้ยไม่ได้หรอกมันเคยตัวดูดูดูดิดู
ต่อย
ไม่เอาพี่
ไม่กูจะพา
ต่อย
ฉันไม่ต่อย
มันบวชวัดโบสถ์คงคา
ไม่ต่อย
อุ้ย
ล้อ
โอ้ยเวรเอ้ย
แกต่อยฉันจริงไอ้ฉันไม่ซ้อมแล้ว
มึงก็พอมึงนะ อ้าวโอ้โหไอ้น้ำไอ้น้ำไอ้น้ำมึงทำอะไรเนี่ยเจ็บไหมลูก
พ่อ
ไอ้น้ำ
ลองโดนตบไหมเล่าลุง
อ้าวทำไมมึงพูด
จัดการเลยพ่อ
อะไรกันนี่ไอ้บุญนำไม่เคยฟังคำที่พ่อขอ ใหญ่คิดมาขัด
เฮ้ย ไอ้หนักเฮ้ย
แข่งข้อ มาลืมคำขอเอ่ยใคร นี่มึงลูกเสือ หรือ ลูกหมา
อ้าว
ไอ้น้ำเอ้ยเกิดมา ทำไม
เอ้า ไอ้หนักทำไมมึงพูดอย่างนี้
ไม่ได้เรื่องเลย
มึงก็พอมึงนั่นแหละ
สู้มานพลูกกูไม่ได้
ครับพ่อ เจ้าไม่เหนียวแน่นมองเห็นแล้วนาย ทำพี่ใจหาย หดหู่ นี่พ่อเป็นเสือร้าย ใครก็รู้ ใหญ่เองไม่สู้ ผักใส ต้องแกล้งเหมือนเพชร เผ็ดเหมือนพริก ใครเห็น ก็ต้องหลีกทุกลาย
ดีมากลูกพ่อ
ไม่เอาอะไรเลยพ่อ
มันต้องให้ได้อย่างนี้สิ
แม่ได้
ผมต้องจังงางนั่งงงนั่งพิศวงเพราะว่า น้ำตาหยด หมดปัญญา มาเกิดปัญหา ลำไห้ แม้อเวจี พ่อจะไม่จมถ้าลูกได้ห่มผ้าไตร
เอาอีกแล้ว ไอ้นัก
สุดยอดเลยพ่อ
ดูไอ้หนักมาทำสิ ร้องโอ้ปาดน้ำตา ร้องไห้